ครับ
ล่าสุดมีความเห็นจากคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนออกมาระบุเพิ่มเติมว่ามีความเห็นให้ยกเลิก MOU ทั้ง 43 แล้วก็ 44 ด้วยเพื่อยุติปัญหาต่างๆแล้วก็บอกว่ารัฐบาลต้องเริ่มต้นเอาจริงเอาจังเนื่องจากอาจกระทบต่อคนชายแดนค่ะคุณจตุพรระบุว่าเรื่องของการยกเลิก
อืม
MOU ทั้ง2ฉบับต้องใช้มาตรการเด็ดขาดจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งขณะนี้สอบบานปลายไปสู่การปะทะกันของมวลชนทั้งสองชาติสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเป็นประเด็นใหม่เพราะคนกัมพูชาใช้มวลชนนำทหารเข้ามารื้อรั้วลวดหนามขว้างก้อนหินปาท่อนไม้ใส่เจ้าที่ไทยจนได้รับบาดเจ็บส่วนไทยใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางเพื่อยุติซึ่งเริ่มจะบานปลายสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่มีวี่แววจะจบลงอย่างง่ายดายดังนั้นคุณจตุพรมองว่าการยกเลิก MOU ทั้งสองฉบับพร้อมกับการใช้มาตรการเด็ดขาดเป็นจุดเริ่มต้นของการยุติปัญหาหากยังเพิกเฉยกัมพูชาจะยกระดับความรุนแรงโดยการปลุกมวลชนนำหน้าทหารเข้ามารื้อรั้วลวดหนามไม่หยุดหย่อนและสิ่งสำคัญเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มวลชนทั้งสองฝ่ายปะทะกันเองคุณจตุพรระบุว่า MOU ทั้งสองฉบับไทยเนี่ยเท่ากับแบกปัญหานะคะดังนั้นเมื่อรัฐบาลของคุณอนุทินเริ่มปฏิบัติหน้าที่คณะผู้ชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินจะไปยื่นหนังสือถึงนายกให้ยกเลิก MOU ทั้งสองฉบับเพื่อป้องกันกัมพูชาละเมิดและสร้างความเสียหายแล้วก็มองว่าไทยเนี่ยไม่ควรจะไปเจรจาอีก
อืม
เพราะยิ่งเจรจาก็ยิ่งทำให้บ้านเมืองเดินหน้ายาก คุณจตุพรบอกว่าปัญหาชายแดนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้านายกแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมความตึงเครียดจะยุติลง
อืม
ก็จะกลายเป็นผลงานดึงคะแนนเสียงมาให้พรรคภูมิใจไทยได้โดยเริ่มจากการยกเลิก MOU ก่อนเลย
อืม
แล้วสร้างมาตรการใหม่เจรจากันอย่างเด็ดขาดทดแทนการใช้ลีลาทางการทูตที่ตื้นเขินแต่รอคอยสะสมความชอบธรรมด้วยการประท้วงอยู่เรื่อยๆแล้วก็ย้ำว่านายกจะยุบสภาตาม MOA กับพรรคประชาชนแต่สิ่งสำคัญเนี่ยกลัวว่ารัฐบาลจะไปไม่ถึง2เดือนด้วยซ้ำจะเกิดการยุบสภาก่อนก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของเสถียรภาพด้วยค่ะ
ครับ